กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ตอนการพรรณนาสัตว์ในป่า แผนการจัดการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง รายวิชาภาษาไทย ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ ชั่วโมง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ด้านความรู้ ได้แก่ การอ่านจับใจความจากสื่อต่างๆ วรรณคดีเกี่ยวกับการบันทึกการเดินทาง การวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากวรรณคดี สอง ด้านทักษะกระบวนการ ได้แก่ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสรุปย่อ ทักษะการเชื่อมโยง สาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการเรียนรู้
กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง เป็นบทชมธรรมชาติที่แต่งขึ้นเพื่อความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทางของขบวนเสด็จทางสถลมารคจากท่าเจ้าสนุกถึงธารทองแดง ซึ่งธารทองแดงในที่นี้เป็นชื่อลำน้ำที่เขาพระพุทธบาท เป็นบริเวณที่ตั้งของพระตำหนักธารเกษมที่มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรทรงพระนิพนธ์วรรณคดีเรื่องนี้ขึ้น เมื่อครั้งตามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ลักษณะคำประพันธ์ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง เป็นชื่อบทประพันธ์ที่แต่งขึ้นโดยใช้กาพย์ยานีสิบเอ็ด แต่งสลับกับโคลงสี่สุภาพ อย่างละหนึ่งบท โดยขึ้นต้นด้วยกาพย์ยานี และตามด้วยโคลงสี่สุภาพที่มีเนื้อความอย่างเดียวกัน คือให้วรรคที่หนึ่งของกาพย์ยานี กับบาทที่หนึ่งของโคลงสี่สุภาพบรรยายข้อความอย่างเดียวกัน หัวข้อถัดไปจะเป็นแผนผังกาพย์ห่อโคลงค่ะ และในหัวข้อถัดไปจะเป็นผู้แต่ง ผู้แต่งของเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนั่นก็คือ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรไชยเชษฐสุริยวงศ์ หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าฟ้ากุ้ง ประวัติผู้แต่ง เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรไชยเชษฐสุริยวงศ์ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่หนึ่งของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับหลวงอภัยนุชิต พระมเหสีใหญ่ สมเด็จพระพันวษาใหญ่ มีบทบาทพระราชนิพนธ์ที่โดดเด่นได้แก่ เพลงยาว กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง พระมาลัยคำหลวง กาพย์เห่เรือ และนันโทปนันทสูตรคำหลวง
เรื่องย่อ กล่าวถึงการพรรณนาไปในป่า มีสัตว์ต่างๆ เช่น เลียงผา กระจง ฝูงลิง ชะนี ฝูงค่าง งูเขียว ตุ๊กแก ยูงทอง ไก่ฟ้า หนู นกต่างๆ เช่น นกแก้ว นกกระตั้ว นกแขกเต้า นกโนรี นกสัตวา พืชต่างๆ เช่น ช้องนาคลี่ สไบนางสีดา หัวลิงกระไดลิง พอถึงที่ธารน้ำใสสะอาด เห็นนานาชนิดกำลังกินไคล ตะไคร่น้ำ จอกสาหร่าย ว่ายไปมาน่ารื่นรมย์ คุณค่าด้านเนื้อหา กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง มีเนื้อหาเชิงประวัติศาสตร์ เป็นการบันทึกเรื่องการเดินทางไปพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ในสมัยเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร กวีได้บันทึกภาพความงดงามตามธรรมชาติของธารทองแดง ซึ่งเป็นลำน้ำแห่งหนึ่ง กล่าวกันว่าน้ำใสจนแลเห็นตัวปลา วรรณคดีเรื่องนี้พรรณนาชมธรรมชาติ ชมนก ชมไม้ และสัตว์ต่างๆ ทำให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในสมัยนั้น คุณค่าด้านแนวคิด กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง มีคุณค่าด้านแนวคิดที่สะท้อนผ่านการบรรยายและพรรณนาเหตุการณ์ที่ปรากฏในเรื่อง โดยแนวคิดสำคัญของวรรณคดีเรื่องนี้คือ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ นอกจากจะให้ความรื่นรมย์แก่มนุษย์แล้ว ยังช่วยทำให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุลอีกด้วย
คุณค่าด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง การเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น เสียงร้องของสัตว์ต่างๆ ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุ้ย ชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหา ฝูงค่างหว่างพฤกษา ค่างโจนไล่ไขว่ปลายยาง สอง การใช้คำที่แสดงการเคลื่อนไหว เช่น ยวบยาบ โจน ไล่ ไขว้ ขว้าง โลด เลี้ยว ปลิว อ้าปาก ลาก ล้วง รัด กัด พัน พ่น เป็นต้น งูเขียวรัดตุ๊กแก ตุ๊กแกแก่คางแข็งขยัน กัดงู งูยิ่งพัน อ้าปากง่วงล้วงตับกิน สาม การเล่นเสียงสัมผัสสระและซ้ำคำลักษณะเป็นกลบทเรียกว่า กาพย์บาทเลื่อนล้าหรือเลื่อนลำ เช่น ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่หนูมูทู
สี่ การใช้คำที่ทำให้เกิดจินตภาพโดยปรากฏทั้งสีและเสียง เช่น ไก่ฟ้าอ้าสดแสง หัวสุกแดงแทงเดือยแหนม ปีกหางต่างสีแกม สีแต้มแต่งอย่างวาดเขียน คุณค่าด้านสังคม กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง มีคุณค่าด้านสังคม ทั้งประเพณีโบราณและด้านธรรมชาติวิทยา ดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีการเสด็จทางสถลมารคทางบกของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยอยุธยาที่เดินทางไปพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี
คุณค่าด้านสังคม สอง ให้ความรู้ด้านธรรมชาติวิทยา กล่าวคือ ทำให้รู้ว่าผืนป่าในสมัยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ สัตว์หลายชนิดที่ปรากฏในคำประพันธ์ ปัจจุบันกลายเป็นสัตว์หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ วรรณคดีเรื่องนี้จึงช่วยบันทึกสังคม ให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และทำให้เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ธรรมชาติมากขึ้น ข้อคิด หนึ่ง มนุษย์ควรพักผ่อนหย่อนใจกับธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความสุขใจ ในขณะเดียวกันควรรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ตลอดไป สอง การเดินทางเป็นการเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตที่ดีอีกทางหนึ่ง